บอกกันไว้นะคะว่าการเคารพหรือว่าการบูชาพระคุณครูนะคะถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคนทุกวงการค่ะยิ่งคนที่ทำงานในวงการบันเทิงด้วยแล้วนะคะยิ่งจำเป็นจะต้องระลึกถึงพระคุณครูอยู่เสมอค่ะ อย่างเพลงหนุ่ม Nadech Kugimiya นะคะบอกว่าเจ้าตัวค่อนข้างให้ความสำคัญกับการรำลึกถึงพระคุณครูค่ะเพราะถือว่าเป็นการตอบแทนพระคุณที่บ่มวิชาการแสดงให้กับเจ้าตัว นอกจากครูการแสดงของณเดชน์แล้วนะคะเราก็มีโอกาสได้ถามถึงนักแสดงต้นแบบที่เจ้าตัวประทับใจและเรียนรู้จะนำเทคนิคดังกล่าวมาปรับใช้กับการแสดงของตนเองจะเป็นใครนะคะเดี๋ยวเราไปฟังคำตอบของหนุ่มณเดชน์กันเลยค่ะ
มันเป็นเหมือนการตอบแทนมันเป็นเหมือนการ น้อมนำเอาสิ่งที่ผู้ใหญ่หรือว่าคนที่มีผู้มีพระคุณสอนเรานะครับผมการที่เรา เคารพการที่เราเชื่อฟังการที่เรา นอบน้อมนะครับผมต่อคุณครูหรือว่าต่อผู้มีพระคุณในการแสดงเราเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราเกิดมาจากจุดไหนเราจะรำลึกถึงตัวเองตลอดว่าเราเป็นใครเรามาจากไหนและตอนนี้เราทำอะไรอยู่มันก็จะเป็นเหมือนเครื่องเตือนสติให้เรารู้จักที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเจอครูคนไหนก็ตามผมก็ยังจะถามปรึกษาเรื่องของการแสดงอยู่เสมอมันก็เป็นเหมือนการที่เราจะไม่หยุดนิ่งในเรื่องของการแสดงทำให้มันมีความพัฒนามันก็จะมีความสนุกมันก็เป็นเหมือนการเดินทางไปเรื่อยๆฮะเจอสิ่งนู้นสิ่งนี้เจอปัญหาอย่างนู้นอย่างนี้ก็ค่อยๆแก้มันไปค่อยๆปรึกษาผู้ใหญ่ไปอะไรเงี้ยครับพี่นกสินใจก็เป็นอีกคนนึงนะครับผมที่ทุกคนจะพูดถึงนะครับในเรื่องของการแสดงแล้วก็อีกหลายๆท่านเช่นเดียวกันนะครับผมเองโดยส่วนตัวเนี่ยก็จะ ได้ดูตั้งแต่คุณยายวรนาถนะครับผมอันนี้แบบว่าที่เป็นแบบเรื่องที่ถูกใจมากๆเลยนะฮะแล้วก็ล่าสุดได้ไปดูสีแผ่นดินมาก็ได้เห็นในความสามารถของฝีมือของพี่นกสินใจแล้วก็ได้แบบว่าอาจจะเอาส่วนเล็กส่วนน้อยของเขาที่เราพอที่จะปรับใช้ได้มาใช้อะไรเงี้ยครับ
ส่วนทางด้านของนางเอกมิวนิษฐานะคะบอกว่าหลังจากที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงรุ่นพี่นะคะก็จะเห็นการทำงานของคุณชาคริตแย้มนามค่ะซึ่งทั้งคู่นะคะรับบทคู่กันในละครเรื่องทรายสีเพลิงนั่นเองถึงแม้ว่าชาคริตจะไม่ได้นำเทคนิคการแสดงโดยตรงนะคะว่าการเข้าถึงบทบาทที่ดีจะต้องเป็นอย่างไรแต่การช่วยส่งอารมณ์ทำให้สาวมิวนั้นเข้าถึงฉากดราม่าได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ
อย่างเรื่องทรายสีเพลิงค่ะพี่ชาคริตค่ะ ใช่แล้วทุกคนก็จะเห็นว่าแบบว่า เป็นแบบว่าเทพแห่งการแสดงมากเลยพี่คริตก็จะแบบว่าเล่นได้แบบว่า บิวอารมณ์คนได้แบบว่าสุดยอดอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็เลยคิดว่า พี่คริตเนี่ยแหละก็คือเป็นครูของการแสดงมิวในเรื่องนั้นได้แบบมากๆเลยอะไรเงี้ยพี่คริตเขาจะไม่ได้เป็นคนแนะนำค่ะแต่ว่าจะช่วยในการแบบว่า ส่งให้เรามากกว่าเราทำให้เราแบบ รับแล้วเราก็เลยแบบเล่นได้ดีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่บอกนะคะสำหรับครูเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นเฉพาะครูในวงการบันเทิงเท่านั้นนะคะ 16 มกราคมนี้นะคะถือโอกาสเรื่องงามยามดีนี้นะคะกราบไหว้ครูผู้มีพระคุณนะคะในการประสิทธิ์ประสาทวิชาทุกๆด้านค่ะและนี่คือทั้งหมดของเปิดประเด็นบันเทิงที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ